Perfect10LinersFanParty
Pioneer Fan Party
เดี๋ยวให้แต่ละคนแนะนำตัวกันอย่างไวๆ เริ่มที่คู่แรกของเราเลยครับ ForceBook ครับ
ครับ
อ่ะได้เลยครับผม ขำก่อนเลย
ขับอะไร
เออมา
เอาฟอสเปิดก่อนเลยเอาฟอส
เอาจริงนะ เอาเหมือนที่ซ้อมนะ
ครับ
ครับ
ไอ
ที่
เออ
เบี้ยวนะใครเม็ดนะ
ซ้อมเลยเอาแบบที่ซ้อม
เอาแบบที่ซ้อมนะ
ใครเม็ดไล่ออกจากกลุ่มเลย
เออ
แตงโม
เอ้า
ใครไม่ทำตามนะเดี๋ยว
ใครทำไม่สุดโดนออกเหมือนกันเอ้า
โอเคมาได้มา
เออ
มา
เริ่ม
เอาแบบที่ซ้อมนะ
ที่ซ้อม
โอเค
เอาแบบที่ซ้อมคาดหวังมากคาดหวัง
โอเคพี่คนเดียวก่อนเลยข้างหน้าเลยไป
สวัสดีครับ ผมฟอสจิรัชพงศ์นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นพี่อาร์คครับ
ให้ไปดูว่าท่าอะไร
แฟนคลับรู้อยู่แล้วแหละ
เอาต่อครับต่อครับ
ครับผม
พี่บุ๊กพี่บุ๊ก
เอาเลยเอาเลย
สวัสดีครับผมบุ๊กกฤษเดชนะครับรับบทเป็นอาร์มครับ เอ้ย อาร์มครับเปิดไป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 
ตรงกลางครับตรงกลางตรงกลางตรงกลาง ไปด้วยกันไปด้วยกันอยู่ด้วยกันเออครับครับครับ
มานี่มานี่มานี่ ครับ
เสียงก็แหบ
ยังไงยังไง
สวัสดีครับ เพิร์ทรับบทโยธาครับ
ครับ
อยากกินนมเปรี้ยว
ตาตาตา ครับสวัสดีครับแซนต้าครับผมรับบทเป็นน้องกันครับ
หัวเอ๊ะ
ๆโอ้เอ๊ะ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 
เขินอยู่ไหม
อันนี้คาดหวังเลย
เอาไปเชิญครับเชิญมา
มามา
อันนี้คาดหวังเลย
มา มา มา
อันไหนคิดว่าไหน คิดว่าไหน
หยุดหยุดหยุดอย่าหยุดหยุด
โอ้ นี่
อาจจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด
อ่ะกล้องพร้อมกล้องพร้อมมา
ครับ
สวัสดีครับเจเน็ตบรรณชัยครับรับบทพี่เบบ้าครับ
เนี่ยคุณมาหล่อจริงๆแล้วมันต้องขยับหน้าอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
เออ
มอเตอร์ไซค์ไม่เตอร์ซ้อมมอเตอร์ไซค์
อยากดูกันมากใช่ไหมล่ะอยากดูกันมากเดี๋ยวจัดให้อ่ะคนสุดท้าย
มาตรงกลางมาตรงกลาง
ครับ
ผมเคยมีท่าเต้นด้วยเหรอ
เอ้ย
เออ
นี่
นี่สิ
อย่ามาเม็ด
ไม่แต่
ผมเคยมีท่าเต้นด้วยเหรอ
เพิ่งดูไปเมื่อวานนี้
เอา เยอะ
อ่าโอเคโอเค
สุดท้ายนี่เขาเรียกได้ว่าคาดหวังมากเลย
อย่าคาดหวัง
เป็นอะไรที่คาดหวังที่สุดแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ครับ
สวัสดีครับผมมาร์ค
แอนเยอะๆนะแอนเยอะๆ
ลองให้หน่อยได้ป่ะตอนจะทำท่าลองให้หน่อยได้ป่ะ
อ่ะไม่มีเนื้อนะเพราะอาจจะติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวทำเป็นเพลงอ่ะเป็นเพลง
โอเค สวัสดีท่าก่อนแล้ว
โอเค
สวัสดีครับผมมาร์คจิรันธนินครับรับบทเป็นน้องวายครับ
ตื้อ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 
อ๋อเลิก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 ทำอะไร
เก่งมาก
ไป
พวกเราเก่งไหมครับ อวยสุดๆแหมไม่คุณ
เยอะมาหน่อย
เยอะมาหน่อยเยอะมาหน่อย
เยอะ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 
เยอะมาหน่อยเยอะมาหน่อย
อ่ะโอเค วันนี้ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าทุกคนมาทำอะไรกัน
ใช่จ้ะ
อันไหนตอบให้ชื่นใจสักทีหนึ่งวันนี้เรามาทำอะไรครับ วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดู Final EP ครับ ดู Final EP
วันนี้นะเราจะมาดูสายรหัส
กูต้องอยู่ข้างจู จะได้มันหน่อย
สุดท้าย
อะไรนะ
เล่นเยอะๆ
Final EP Final EP
เหมือนที่สอน มา
อะไรอ่ะ
มันบอกว่าเดี๋ยววันนี้มันจะเล่นมึงเยอะๆเลย
ใครบอก
ใครเล่นใครกันแน่
เคยสู้ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เออ
อ่ะ
อ้าวยังไงถึงไหนแล้วเนี่ย
วันนี้ทำไมเพิร์ท
ยังไงพี่ครับ
ครับ
วันนี้เราก็เดินทางมาถึง EP สุดท้ายกันแล้ว
ใช
ครับผม
่
ใช่ ถ้าเราแบบดูอยู่ที่บ้านมันก็ธรรมดาเกินไป
ครับผม
เราก็ได้นัดแฟนคลับมาดูพร้อมกันดิ จะได้แบบได้บรรยากาศได้ feel แบบ
อ่า
ดูเต็มที่เลย ใช่
ครับ วันนี้เนี่ยนะคือจริงๆแล้วอ่ะใครเคยไปงาน First Date ของสายรหัสบ้างครับยกมือขึ้นครับ
ว้าว
แล้ว midterm ล่ะครับ midterm
ไม่ใช่ยกมือกันนะครับ จริงบนเวทีมองไม่ค่อยเห็นนะครับจริงๆขอโทษด้วยไหนขอดูมืออยู่ขอดูมืออยู่
ตัดแว่นไหม
เยอะเยอะพอสมควรอ่ะใครได้ไปดู midterm บ้างครับ midterm
เออมีเทอมเยอะ
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะเทอมเยอะ
เยอะขึ้นเยอะขึ้น แสดงว่าแฟนคลับเราเยอะขึ้น
ใช่
เอาวันนี้ใครมาดูงาน after party เอ้ยขอโทษ
After
แฟนอยู่
fan party บ้างครับ fan party บ้างครับยกมือ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ครับ
ขึ้นครับ
เอามาหน่อยเร็ว
ฉันเห็นนะยังมีคนที่ไม่ยกนะวันนี้
เขาจำชื่องานผิดหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
ใครมาดูวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ด้วยยกมือขึ้นครับ
โอ้ยเก่งมากเก่ง
แล้วใครมาดูครบ5ครั้งไหมครับเอ้ย4บ้างหรือ5นะ
สี่ครับสี่
สี่ครั้ง
สี่ครับ
5 ครั้งอะไรล่ะโอ้ยเบื่ออ่ะใครมาดู4 ครั้งบ้าง4 งาน4 งานเลย
ครั้งบ้าง โอ้โห
โอ้
โอ้
ย
ว้าว
มือพระเจ้าเลยนะกดทันได้ยังไง
ครับ โอ้จริง
นั่นแหละวันนี้เนี่ยเราก็ได้มาดู Final EP กับแฟนๆ
อ่าฮะ
ครับผม
ในสถานที่ที่มันใหญ่ขึ้น
อ่าฮะ
ใหญ่ขึ้น
ที่ MCC Hall The Mall Lifestore งามวงวาน
อ่า
แต่ว่านะคือจะให้เรามานั่งดู EP สุดท้ายเฉยๆมันก็
เบเบไปหน่อย
มันได้ไหมอะทุกคนคิดว่ามันได้ไหม
ได้ไหมดูเฉยๆได้ไหม
เอาได้เหรอ
ได้เหรอ ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เขาบอกไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากการดู Final EP แล้ว
ครับผม
ครับ
เรายังเตรียมโชว์สุดพิเศษมาให้ทุกคนด้วย
เออ
บอกเลยนะว่าแต่ละคนเนี่ยโชว์นี้คืออ่ะพูดอย่างนี้ก่อน
อ่า
คือตอนที่เราไปคิดโชว์อ่ะ
ครับผม
แต่ละคนอ่ะไม่รู้ว่า ในแต่ละโชว์ของคู่พวกคุณอ่ะ จะมีอะไรบ้าง
อ่ะใช่
อ่าครับ
คนอื่นเขาจะมีเม็ดของเขา
อ๋อ
ครับ
เรียกว่าเม็ดเรียกว่าเม็ด
ผมเข้าใจแล้ว เม็ด
ขอโทษนะไม่มีใครเม็ดเยอะเท่าคู่คุณแล้ว
อืม
อ๋อ
ใช่
จะบอกความลับอะไรให้
ครับ
อ่า
นี่แอบไปซ้อมกัน2คน
เฮ้ยที่ไหน
อ่า
ไม่บอกชาวบ้านชาวเมืองเขา
ตายแล้วตายผมไม่รู้แล้วเนี่ย
โอ้ยเสียงก็ไม่มีวันเนี้ย
ตายแล้วตายแล้ว
แล้วแบบ
เอาแล้วคู่คุณไม่ได้ซ้อม
ขอทำไม
อันนี้คู่นี้เม็ดเยอะ
อ่า
คู่นั้นเม็ดอะไร
เม็ดอะไรครับ
ครับ
คุณเม็ดเยอะไหม
เม็ดเยอะไหม
คู่เรา
ถ้าเป็นผลไม้เป็นเม็ดอะไร
เป็นแตงโมแล้วกันเป็นเยอะอ่ะ
อ๋อ
ของผมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเสาวรส
เออ
เม็ดเยอะกว่า
อ่า
ของเราพอด
พวกคุณเม็ดเยอะของผมเม็ดใหญ่
ทำไม
เออ
ยังไงยังไง
เป็นยังไงนี่
มันเป็นยังไง เป็นไงเม็ดใหญ่มันคืออะไร
เม็ดใหญ่มาก ฮะ
เม็ดใหญ่คืออะไร
เห็นพวกคุณเม็ดกันเยอะ
เออ
งั้นผมฉีกผมเม็ดใหญ่เลย
อ่า
โอ้ยเม็ดใหญ่นะ
ของผมเป็นเงาะ
ของ
เป็นเงาะ
ของผมก็มี
หมายถึงเงาะ
เออ
อาตาต้าก็มีนะ
ของผมก็มีผมเป็นเม็ดฟู่ครับ
อ่าครับนี่หน่อย
ละลายน้ำ
นี่
เออ
พี่แม็กส่งอะไรมาให้ผมเล่นเนี่ย
เม็ดฟู
ก็เล่นกันอยู่สองคนในวัน
คนส่งมาเอา ทำไม
ไส้วะ
ๆฮะ
นี่
ฝันไส้
เออ
อ่ะ
เขาโดนตัวกันแล้วเสียงมันต้องมาไหนเพื่อเอามือลงเอามือลงสิ
อ่ะ
อ่ะครับ
ไหนลองเอามือแตะใหม่
โอ้โห มันจะเขินนะ
เป็นการ sound check ไปในตัว อ๋อ
อ่ะ
แล้วคู่นี้แล้วบ้างล่ะเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวนี่เห็นไหมยังไม่มีไหนโดนตัวเสียงต้องมาแล้วนะ
ครับ เออ
เฮ้ย คุณผลักเราเหรอขอโทษนะ เล่นขนาดเนี้ยเหลืออะไรให้พวกกูเล่น ฮะ
ต้อง
เสียงก็ไม่มีเนี่ย
คู่สุดท้ายต้องใหญ่
มึงจะหอมแก้มกันให้ดูตั้งแต่เริ่มโชว์มาเอาซิ
เดี๋ยวผีผลักนะ เออ
ตอบดีกว่าตอบ
อ่ะ
อ่ะ
ครับ
นี่แหละครับคือเรียกได้ว่าแต่ละคนมีเม็ด
จิ้ม อ่า
ตัวเอง
อ่า
อยากรู้จังเลยว่าคู่พวกคุณเนี่ยจะเม็ดเยอะแค่ไหน
อ่าเม็ดอาจจะไม่เยอะมาก
อ่า
เออ
แต่มาแบบเม็ดแบบยิ่งใหญ่
เออ
ถ้างั้นแล้ว
ทำไม
ไปดูโชว์กันเลยไหมจ๊ะเฮ้ย
โอเค อ่ะไป
ก่อนไปดูโชว์เราซาวเสียงกันสักหน่อยไหม
จ๋า ครับ
โอเคอ่ะได้ใครพร้อมจะดูโชว์ของพวกเราแล้วบ้างครับ
เอา
ไม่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 
I don't like this at all.
เออ
อ้าว
Louder please, louder please. ใครพร้อมจะดูโชว์ของพวกเราแล้วบ้างครับ
กำลังใจมาเลย
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า
เย
Yeah.
้